กับพี่น้องตำบลแก่งโสภา นะคะ จากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านไลออนคนึงนิจนะคะได้ แนะนำคณะของท่านนะคะ จากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านลงมาทางด้านหน้าเวทีเพื่อจะมาทำการมอบถุงรวมน้ำใจนะคะสโมสรไลออนพิษณุโลกและสโมสรลีโอพิษณุโลกในวันนี้ วันนี้มาสองสโมสรนะคะสองสโมสรเนาะนะคะ ก็จะประมาณนี้แต่ว่า ในช่วงรับ มีใครไม่มีคูปองไหมคะนั่งอยู่ตรงนี้มีไหม ไม่มีนะ ทุกคนมีคูปองนะคะนะ ก็ขออนุญาตจัดในเรื่องของ เว้นระยะห่างในเรื่องของลำดับการ รับนิดนึงจะมีท่านผู้นำคอยจัดให้นะคะเพราะว่าภาพเหล่านี้จะแพร่ไปทั่วทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้งไลน์และรายงานไปยังถึงสหรัฐอเมริกาโน่นเลยนะคะความเป็นระเบียบเรียบร้อยจึงขออนุญาตว่า นิดนึงนะคะก็สติ๊กนิดนึง
อ้าวน้องลีโอเพิ่งมากันนี่
นะคะ หลังจากที่รับเสร็จแล้วนะคะรับเสร็จแล้ว เราก็จะเดินออกจากห้องประชุมไปเลย นะคะส่วนคุณป้า คุณลุงท่านใดที่ ยกไม่ไหว เนาะบางทีก็หนักเหมือนกันนะนะคะก็จะมีท่านผู้นำนะคะท่านผู้นำแล้วก็ลูกหลานลูกหลานที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะลูกนะ <laughs> ช่วยกันนะคะเห็นคุณป้าคุณลุงท่านไหนที่ยกถุงไม่ไหวนะคะรบกวนช่วยยกให้ท่านด้วยนะคะช่วยยกด้วย เนาะก็จะประมาณนี้นะคะส่วนน้ำวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่ทิพวรรณพรหมา อิน <laughs> นะคะได้นำน้ำสมุนไพรด้านหลังนะคะหิวน้ำเชิญได้เลยทางด้านนี้จะเป็นน้ำน้ำเปล่านะคะท่านใดที่อาจจะเป็นเบาหวานหรืออะไรก็ทานไม่ได้ก็มาทางด้านนี้นะคะทางด้านนู้นเป็นน้ำต้มสมุนไพร นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะน้ำมีให้ทานนะคะห้องน้ำห้องน้ำเดินเข้าไปทางนี้นะคะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปแล้วมันจะอยู่ด้านหลังนะคะถ้าท่านใดจะมีภารกิจส่วนตัวนะคะที่จะเข้าห้องน้ำนะคะก็เรียนเชิญได้เลยนะคะโอ้วันนี้เราดีใจเนาะที่ทาง สโมสรไลออนพิษณุโลกภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง นะคะ และสโมสรลีโอพิษณุโลกนะคะท่านได้ให้ความกรุณากับชาวตำบลแก่งโสภาของเรานะคะขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านดังๆค่ะ วันนี้นะคะก็ นำมานะคะโดย ท่าน ท่านวีรวรรณนะคะช่วงชวาลัยท่านนายกสโมสรไลออนพิษณุโลกภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง นะคะซึ่ง ท่านเคยสอนอยู่ที่โรงเรียนทรัพย์ไพรวันวิทยาคม นะคะเป็นอาจารย์ที่อาจารย์เล็กเองนี่แหละ <laughs> นะคะสอนเล็กมานี่แหละสอนมาก็มือเลย <laughs> นะคะวันนี้ท่านก็ได้นำคณะเนาะทั้งสองคณะนะคะทั้งสองสโมสรมามอบถุงรวมน้ำใจให้กับพี่น้องตำบลแก่งโสภาของเรานะคะปลาบปลื้มยินดีและกราบขอบพระคุณทุกๆท่านไว้ณที่นี้เลยนะคะทางเราไม่มีสิ่งใดที่จะ ตอบแทนน้ำใจพระคุณท่านก็ขอให้ไม่ว่าท่านจะทำการสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะอายุมั่นขวัญยืนเนาะนะคะปลอดปราศจากโรคภัยพยาธิใดๆเนาะนะคะก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะให้ท่านเก็บภาพในเรื่องของการที่จะนำไปแนบรายงานสักครู่นะคะแล้วเราก็จะได้เข้าสู่พิธีการนะคะ อันนี้ยืนคือยืนตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่ะให้ขออนุญาตเรียนเชิญทาง ท่านผู้นำค่ะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะผู้นำผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ไหน ผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ดผู้ใหญ่หมู่สิบสาม เชิญค่ะผู้ช่วยค่ะเชิญค่ะ ยืนแผงหลังเลยนะคะเป็นเกียรติให้กับท่านผอนะคะ ขออนุญาตเก็บภาพขออนุญาตเล็งนิดนึงก่อน จะให้ความสำคัญกับภาพมากเลย อ่าสลับหน้ากันนะคะอย่าบังกันเอาวางนะคะหน้ามาตรงวาง วางก็ โอเค ค่ะช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านพันลภาตุ้ยเต็มวงค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาน้อยได้กล่าวต้อนรับคณะค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานไลออนวีรวรรณ ช่วงชวาลัย นายกสโมสรไลออนพิษณุโลกภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง และคณะสโมสรไลออนพิษณุโลกภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง และสโมสรลีโอพิษณุโลกที่เคารพ ทางโรงเรียนบ้านเขาน้อย รู้สึกยินดีที่ท่านผู้มีเกียรติได้มามอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในตำบลแก่งโสภา ซึ่งในวันนี้ประกอบด้วย ห้า หมู่บ้านด้วยกัน ได้แก่ หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่หก หมู่สิบเอ็ด และหมู่สิบสาม จำนวน สองร้อย คนด้วยกัน ขอขอบพระคุณสโมสรไลออนพิษณุโลก ภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง และสโมสรลีโอพิษณุโลกเป็นอย่างสูง ที่ให้ความสำคัญกับประชาชนในตำบลแก่งโสภา หากวันนี้ทางโรงเรียนมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ท้ายที่สุดขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ดลบันดาลให้ ท่านประธานไลออนวีรวรรณช่วงชวาลัย นายกสโมสรไลออนพิษณุโลกภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง คณะสโมสรไลออนพิษณุโลกภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง และสโมสรลีโอพิษณุโลก เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและขอเรียนเชิญ ท่านไลออนวีรวรรณช่วงชวาลัย นายกสโมสรไลออนพิษณุโลก ภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง พบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวตำบลแก่งโสภาค่ะ ขอเรียนเชิญ
ค่ะท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะท่านผู้นำชุมชนและก็ พี่น้องชาว บ้านเขาน้อยทุกท่านนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้ มาที่นี่แต่เดิมนะก็เคยเป็นครูนะคะอยู่ที่โรงเรียนทรัพย์ไพรวันวิทยาคม นะคะโดยที่มี คุณธนีชัยประเสริฐนะคะเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกนะคะซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับการ เป็นความภาคภูมิใจนะคะของ ของการเป็นครูนะคะ ก็ เคยมานะคะที่บ้านเขาน้อยเนี่ยแต่ว่านานแล้วนะคะก็ ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้วทีนี้สโมสรไลออนพิษณุโลกเนี่ยก็ ในหนึ่งปีเนี่ยเรามีการบริจาคอยู่หลายครั้งแต่ว่ามีการบริจาคในเดือนตุลาคมเนี่ยถือว่าเป็นการบริจาคที่เป็นครั้งหนึ่งที่ทำเป็นประจำ นะคะเพราะว่าเป็นวันไลออนสากลนะคะก็ เตรียมบริ